<laughs> ควัน ควันกุบเมฆ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสำบายซุผู้ซุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อ หัวขวัญผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านไฟไหม้บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเลาสิมาพามาปิ้งข้าวโพด ข้าวโพด พี่น้อง สิได้กิน สิได้กินบ่มื้อนี้พี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่เลาพามาจี่ข้าวโพด เลาพามาปิกนิก มื้อนี้พาเมีย พามาดามอินเดียมา อั่น เพิ่นซื้อข้าวโพดมาพี่น้อง เพิ่นไปซื้ออยู่ข้าวโพดข้างทางมา เพิ่นสิพามาดามมา อั่น มาจี่ จี่ข้าวโพดว่าซั้นว่า พาเมีย พาเมียมาจี่ข้าวโพดพี่น้องเนี่ย จี่ข้าวโพด เพิ่นเห็นเมีย อั่น มาอ่อมไก่เมื่อวานเพิ่นว่า ซื้อข้าวโพดมาจี่ ซื้อข้าวโพดมาจี่ว่าซั้นพี่น้องเนี่ย ข้าวโพดมาจี่ โอ้ ควันพี่น้อง เขาสิบ่เอิ้นดับเพลิงหมดแล้วพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดหยัง ผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับจ้าผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> มาเด้อจ้า เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเลาดังไฟก่อน เดี๋ยวห่านั้นจึงมากินนำกันเด้อจ้า พู้นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกุ๊ก กุ๊กพี่น้อง เชฟ เฮ็ดให้มันแซ่บแซ่บเด้อ
อ่า
ทำให้มันอร่อยอร่อยนะ
เอ้ย
<laughs>
เด้อเด้อ
สิมาปิ้งข้าวโพดให้เมียกินว่าซั้นว่า เจ้า เอ้ย chicken also have เหรอ
อืม
Can do อ่ะ
อืม
Chicken burger also can do right?
Can can.
เออบ่สิเอาไก่มาปิ้งนำพี่น้อง สิไปเอาไก่มาปิ้งนำ ไฟดัง อั่น ไฟดัง อั่น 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 เป็นถ่านแล้ว เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่บ้านไปเอา สิไปเอาไก่มาปิ้ง กล้องสั่นหลาย <laughs> หมู่เจ้าสิ complain ล่ะ เมียผู้ใหญ่บ้านอยู่ซื่อซื่อใน อั่น อย่าสิกล้องส่ายหลายพะนะว่า เออ Wow, so nice. So nice.
Yeah.
You want this
Yeah. The
or later?
Yeah, wait, wait. Let me let me put the margarine first.
พี่น้อง พามาเบิ่ง ใส่เบิ่งจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้ติ คือเฮ็ดข้าวจี่นี่บ่พ่อใหญ่
Okay, ini.
Same same ข้าวจี่เหรอคะ
Ah. Okay.
Same ข้าวจี่เหรอคะ พยาบาลสิเฮ็ดข้าวจี่ให้กินพี่น้องเบิ่ง จี่ข้าวโพดให้เมียกินซั้นว่าน่ะ ถึงคราวตกยากลำบากก็ปลูกข้าวโพดสาลีหามาเลี้ยงเมียซะแล้วบาดนี้ โควิดระบาดเป็นไปทั่วแล้วพี่น้องเอ้ยซุมหมู่เจ้ามาเบิ่งเด้อบาดเนี่ย อาบังพ่อใหญ่บัง ปิ้งแล้วพี่น้องปิ้งแล้วปิ้งแล้วเบิ่งเด้อจ้า ปิ้งแล้วปิ้งแล้ว ปิ้งแล้ว ปิ้งแล้วเดี๋ยวบัดหามันสุกแล้วมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า สุกหรือยังคะ Is it ready?
Eh, not yet, not yet.
Not yet. ยังบ่แล้วยังบ่แล้วจ้า ยังบ่แล้วเลยจ้าพ่อใหญ่ละว่ายังบ่ทันแล้วพี่น้องเมืองพุ่น มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ บ่ได้เฮ็ดงานก็เลย มาชมสวนกับเมียเขามาหาเมียปกติเมียมาผู้เดียว เมียมาผู้เดียวมื้อนี้ก็เลยมาอั่น ปิ้งข้าวโพดสู่เมียกินว่าซั้นว่าพี่น้องเออ ปิ้งข้าวโพดสู่เมียกินพี่น้องในสวน บักสีดาก็ยังบ่เป็นหน่วยเด้พี่น้องบักสีดาต้นนี้ อันช่วงนั้นน่ะไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ ดีมันบ่ตายพี่น้องดีมันบ่ตายมันอันยังอันเหลือ โป่งยอดออกมาอยู่พี่น้องเออจักยามใดสิเป็นดอกเป็นหน่วยบุ ช่วงที่ว่าไฟไหม้สวนช่วงตรุษจีนน่ะพี่น้อง เออช่วงตรุษจีน บักสีดา มีกล้วย มีต้นบักมี่ ต้นบักมี่ในสวนจ้ะต้นบักมี่ในสวน ต้นบักมี่ในสวน มาอัปเดตให้พี่น้องเพื่อนๆใหม่เพื่อนเก่าเข้ามาชม อันนี้ต้นบักนาวพี่น้องบักนาว ต้นบักนาวฝรั่งบักนาวฝรั่งที่ว่าเขาเอิ้นหยัง lime อะ This is yellow one is called lime ได้ เนี่ย Yellow I mean orange not orange
Lemon, lemon.
Lemon น่ะเออ lemon เพิ่นว่าอันสีอันเหลืองๆน่ะพี่น้องอันอันฝรั่งเพิ่นมักเฮ็ดกับข้าวเพิ่นมักเฮ็ดอัน ผสมอาหารหยังต้นใหญ่สูงเด้พี่น้องค่ะ ต้นใหญ่สูงแล้วแต่ยังไม่เป็นหมากเป็นผลเป็นดอก ระหว่างรอรอกินปิ้งข้าวโพดกับพ่อใหญ่บ้าน ก็พาซุมเจ้ามาอั่น รีวิวเบิ่งอั่น ต้นหมอกต้นไม้เด้อจ้าต้นหมอกต้นไม้ในหัวในสวนจ้ะ ในหัวในสวน อืม กุก กุกปิ้งข้าวโพด <laughs> ว่าถ้าย้ายไปอยู่เมืองไทยสิพาไปปิ้งข้าวโพดขายอะไรนะ
I think okay.
Already อ่ะอืม ปอกข้าวโพดก่อนพี่น้องจ้า ปอกข้าวโพดก่อน โอ้ย ไปเอาไก่มาปิ้งอยู่บ่พ่อใหญ่
Mm.
ปิ้งอยู่บ่ไก่
Uh, but kayu don't have.
ไก่อยู่ไม่มีอ่ะ
Mm.
พาพ่อใหญ่ไปปิ้งไก่ This one I need to use the kayu, put that one. เอาโอ้ยควันได้พี่น้องควัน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 เขาตามาไม่ไงมาคอไหมคอไม่ไง <laughs>
வாங்க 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 அப்படியே வாங்க.
கோலம் வந்துருச்சா?
ஒன்று ஒன்று செஞ்சுட்டேன்
อ่ะ
ஒன்று செஞ்சுட்டேன்.
อ่ะพูดพูดพูด
ஓ, சாட்டை அடுப்பு மாதிரி இருக்கு.
อื
ஆ ஆ நான் வாங்கிட்டு வந்தேனே அன்றைக்கி.
ม อืม
ஓ,
நீங்கள் தான் பார்த்தீங்களா அன்றைக்கி
ஆ,
வாங்கிட்டு வந்தேனே.
อ่ะพูดเองสิ
இதானா?
อืม
Wait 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 wait. வாங்க வாங்க. Too very hard lah.
Then one by one ล่ะปะ one one by one
Can lah, can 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 can
one by one
can can.
อืม
ஆ ஒன்று வந்து செஞ்சுட்டேன்.
ம்.
ம் அது ரொம்ப ஆமாம்.
இருக்கட்டும் இருக்கட்டும், செய்ய செஞ்சு முடி.
อ่ะ
ஆ, வீட்டில் போய் சாப்பிடலாம்ல.
நான் அது பிளான்ட்டை தடவி பேர்ன் பண்ணேன். இப்போ இது வந்து இவங்க ஸ்டைலு பேர்ன் பண்ணிட்டு தட பிளான்ட்டை தடவணுமா?
ம்.
படுத்துட்டு போத்துக்கணுன்னு தான், போத்திட்டு படுக்கணும்னு தான்.
No, you don't see. ดูดำดำ
இனி take
Broke ah.
I want to broke, see.
Uh, okay, okay. Look very nice.
ம்
หอม
หอม โอ้ยแสบตา
<laughs>
แสบตาเอ้ย
แสบตา แสบตาพยาบาลแสบตาแล้วพยาบาลแสบตาแล้ว
I think Nikki listen lah, we talking.
Mm, yeah, maybe he thinking where got sound นี่
Ah.
Got sound sound นี่ where you on way ล่ะแม่แม่ยาก็มาได้พี่น้องแม่ยาแม่ยาแม่ยามานั่งท่ากินแม่ยามานั่งท่ากินลูกชายเพิ่นปิ้งข้าวโพดมื้อนี้มาทำบรรยากาศในสวนอืมโรแมนติกวันนี้โรแมนติกนะคะ
Yeah.
อืม ฝน
Romantic แสบตา
ฝนก็ตกฝนก็ตก บรรยากาศโรแมนติกสิได้กินง่ายบ่น้อนี่เนาะ Is the fire enough or not?
Enough, enough, enough. Fire enough, fire enough. Just leave it there.
Leave it ah.
Leave it, leave it, leave it.
Because cook already, right?
No, no, just leave it. Just leave it, just leave it.
Just leave it. I want the I want the this one only.
อ๋อโอเค
Ah.
มากินนำกันเด้อจ้าสุผู้สุคน มากินนำพยาบาล
สุกนสุกน
พยพยาบาล cooking
สนับสนุน
พยาบาลปิ้งข้าวโพดสู่เมียกิน ถึงถึงยามทุกข์ยากอ่าอิหยังก็คือข้าวยากหมากแพง เพราะว่าโควิด อ่า ปิ้งข้าวโพดเลี้ยงเมียสิชวนไปขายโรตีอยู่เมืองไทยแล้วนี่ชวนไปขายโรตีฮะไปขายโรตีอะ Go and sell โรตีใน
Yeah.
Bangkok อะ
Yeah.
อ่าพาไปขายโรตี
<laughs>
<laughs> หัวกวนโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละจ้ะ
சூப்பராக இருக்கும், நல்லா வாசமாக இருக்கும்.
คลิป หน้า ก็จึงอั่น
எடுத்துட்டு வரவா?
ஆ
எடுத்துட்டு வரவா?
พ้อกันใหม่พามารีวิวพยาบาลปิ้งข้าวโพดสู่เมียกิน
போட்டா நல்லா இருக்கும், ஜாம் நல்லா இருக்காது.
நல்லா இருக்கும். இந்த கறி வந்து ரொட்டியில் அமுக்கிடும். கறி ஆயிடுச்சு பாருங்க.
คุยกับเสด็จแม่
அந்த ரொட்டியில் அப்படியே
จะคุยอิหยังกัน บุ
கருப்பு கருப்பாக தெரியும்.
கம்பி எடுத்துக்கலாம். கம்பி எடுத்து
வேணாம்.
หอมเนาะ very smell you know หอมเอ่อ planta หอม
ஆட்டா போட்டு
ஆ
கொஞ்சம் நல்லா.
எடுத்துட்டு வாங்க.
โอเคจ้ะหางั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
அப்புறம்
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้า หวัดดีค่ะ